ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับของใหม่ top up มาแล้วครับน้องๆโอ้โหดีใจมากเลยครับ <laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปครับน้องๆมาแล้วครับผมน้องๆโอ้โห รู้เป็นคนสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับน้องๆเฮ้ยไม่ได้ทำคลิปเลยคิดถึงน้องๆจังเลยอะไรเนี่ย pre-order เฮ้ย pre-order มาใหม่น้องๆเฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าเพิ่งจะเห็น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูชาว Garena Free Fire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผมมาไม่ได้ทำคลิปเลยเมื่อวานมี top up มาใหม่ด้วยนะครับผมลุงขอจัด top up ก่อนละกันนะจ๊ะ เฮ้ยโคตรเท่น้องเพียงหนึ่งเพชรเท่านั้นเอง ได้ skin เนี่ย น่ารักมาก skin นาคน้อย เฮ้ยน่ารักมากนาคน้อยเอ้ย เยสมีอะไรกัดหางด้วยอะน้องๆเอ้ยเพิ่งลุงเพิ่งรู้เพราะลุงไม่ได้ทำงานเฮ้ยไม่ใช่เพราะลุงทำงานลุงไม่ได้เล่นเกมเพราะลุงทำงานเออ แล้วก็เก้าสิบเก้าเพชรเฮ้ยถูกอ่ะ เก้าสิบเก้าเพชรได้กระเป๋าอ่ะน้องๆเฮ้ยเท่ กระเป๋านี่เท่มากน้องๆจัดจัดเลย จัดเลยจัดเลยอืม เรียบร้อยเพชรเข้าแล้วนะครับไปรับของกันอ่ะ เฮ้ยน่ารักมากสวมใส่ไปเลยแล้วก็ top up นี่กระเป๋าโคตรเท่สวมใส่ไปเลย อ่ามาช้าแต่มานะอ่ามาช้าแต่มานะโอ้เท่มากน้องฮู้เท่เท่เกินเท่เท่สุดๆน้องๆอ่ามามาถึงกิจกรรมแจกกันเลยดีกว่านะครับผมกิจกรรมแจกนะครับผมลุงก็จะมีกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรของ FC ที่รักจ๋า ชาแนลมาแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นวันนี้นะครับผมเวลาสองทุ่มตรงนะครับผมสองทุ่มตรงมาทำให้ตามสัญญาแล้วนะครับผมก็กติกาไปรับชมกันได้เลยมีอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถ เล่นได้ทุกปืนเลยนะครับผมน้องๆเดี๋ยวไปดูปืนสิกดตรงปืนก่อน อ่ะ กติกาก็สามารถเล่นได้ทุกปืนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ นี่ประเภท เอ อาร์ นะครับผมน้องๆประเภท เอ อาร์ นี่เล่นได้หมดเลยพวกนี้ประเภท เอ อาร์ เล่นได้ทุกปืนนะครับผมแล้วก็ ประเภท ทางด้านปืนอ่ะ เอ อาร์ นี่ก็ เอ อาร์ เหมือนกันนะครับผม เอส เค เอส พวก วี เอส เอ ซี แปดสิบ นี่เล่นได้หมดนะครับผมอ่า เอส เอ็ม จี ก็เล่นได้หมดเลยนะครับ เอส เอ็ม จี ปืนอะไรก็เล่นได้หมดเลยลูกซองก็เล่นได้ snipe ก็เล่นได้นะครับน้องๆปืนพกเคียวเคิลอะไรนี่เล่นได้หมดเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับผมทุกอย่างนะครับน้องระบงระเบิดก็เล่นได้นะครับน้องๆอ่ะ กติกาแล้วก็รางวัลนะครับผมรางวัลมีดังต่อไปนี้นะครับน้องๆอันดับที่หนึ่งนะครับผมรับห้าร้อยเพชรนะครับผมอันดับที่สอง สามร้อยเพชรนะครับผมอันดับที่สาม หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะครับผมแล้วก็จำนวนคิวที่เยอะที่สุดนะครับผมใครที่คิวได้เยอะที่สุดได้อีกสามร้อยเพชรนะครับผมนั่นแสดงว่าสามารถรับสูงสุดได้คนหนึ่งได้ถึงแปดร้อยเพชรเลยทีเดียวอ๋อประมาณแปดร้อยเพชรเลยทีเดียวเท่ากับของลูกแคนที่ลุงทำให้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมห้ามเกลียนห้ามโปห้ามบั๊กห้ามย่อให้กันห้ามดราม่าด้วยนะครับผมเล่นเพื่อความสนุกเนาะ
Okay.
สำหรับน้องๆลูกแคนของลุงนะครับผมสามารถเล่นได้นะครับผมแต่นะครับย้ำนะครับแต่ลุงจะไม่เชิญลูกแคนของลุงนะครับผมไม่เชิญเพื่อนในเกม ไม่เชิญลูกแคนนะครับผมถ้าจะเล่น ก็ต้องเข้าไปดูรหัสแล้วก็เลขห้องเองนะครับผม สำหรับเลขห้องนะครับผมเลขห้องและรหัสลุงจะลงเอาไว้ที่แรกเลยนะครับผมย้ำนะครับใน TikTok นะครับผมต่อไปก็จะไปลงใน YouTube นะครับผมถ้าหากกรณีที่ลุงลืมใส่รหัสนะครับผมก็จำไว้เสมอเลยว่ารหัสห้องของลุงคือสอง สอง สอง สองนะครับผมสอง สี่ตัวนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับรหัสห้องนะฮะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็คนที่ได้รับรางวัลนะครับผมก็ แคปหน้าจอที่กดติดตามลุงทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมส่งมาให้ลุงด้วยนะครับผม มาดูในส่วนของหน้าของ Pre-order วันนี้บ้างนะครับผมรางวัลสูงสุดเลยนั่นก็คือ Airboard นะครับผมนี่ Airboard ตัวใหม่เลยนะครับผมนี่ โคตรเท่เป็นแบบคล้ายๆแบบยานอวกาศนะครับน้องๆสวยมากๆเลยอันนี้เติม Pre-order หนึ่งพัน เพชรนะครับผมก็จะได้ ทางด้านของเอ่อ Airboard ไปเลยนะครับผมนี่ Airboard เท่มากนะครับผมแล้วก็สำหรับชุดนะครับผมชุดในขั้นสิบซีซั่นนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นนี่เป็นทางด้านของเซตผู้หญิงนะเขาออกแนวเอเลี่ยนเอเลี่ยนหน่อยนะครับผมแต่เสื้อนี่สวยมากเลยนี่ ข้างหลังจะเป็นรูปเอ่อยานอวกาศนะครับผมแล้วก็ นี่ที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมส่วนหัวนะครับก็จะมีตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่นเหมือนมนุษย์บังคับหุ่นยนต์อยู่นะครับตรงนี้เป็นผู้หญิงนะแล้วก็มีโบผูกตรงหน้าผากด้วยนะครับน่ารักมากๆนะครับ ส่วนทางด้านของผู้ชายนะครับผมผู้ชายก็จะเป็นเซตของผู้ชายเลยนี่เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ส่วนหัวนะครับที่แตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนหัวกันนะฮะ ส่วนหัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยข้างๆหน้าผากก็จะเป็นรูปสายฟ้านะครับทรงผมก็จะเป็นโมฮอคออกแนวแบบ มนุษย์ต่างดาวนะครับผมก็เราก็จะมีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นตัวน้อยๆบังคับอยู่นะครับเป็นตุ๊กตาตัวผู้ชายหรือว่าหรือว่าคนรูปผู้ชายนะครับผม บังคับอยู่ตรงส่วนหัวนะครับผมตรงหน้าอกก็จะมีไฟกระพริบแสงแบบเป็นมนุษย์บังคับหุ่นยนต์อยู่นะครับผมแต่เสื้อนี่สวยมาก แล้วก็ตรงแขนก็จะเป็นรูปดาวนะครับผมสองดวงสองข้างเลยนะครับผมส่วนหัวข้างบนเป็นโมฮอคนะครับโคตรเท่นะครับน้องๆข้างหน้าผากก็จะเป็นรูปสายฟ้านะครับประมาณนี้เลยส่วนรองเท้าก็เท่มากกางเกงก็สุดยอดนะครับผมลุงชอบมากเลยทางด้านของ Airboard เนี่ยเท่มากนะครับผมเป็น Airboard ยานอวกาศไม่มีกฎเกณฑ์ในจักรวาลอันกว้างใหญ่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 นะครับน้องๆ เฮ้ยลุงจัดเลยดีกว่าเฮ้ยมีเพชรอยู่พอดีจัดเลยล่วงหน้าไปเลย pre-order นะครับน้องๆสงสัยไปเลย โอเคนะครับน้องๆกิจกรรมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็ น้องๆคนไหนที่ อยากเล่นกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรก็อย่าลืมนะครับเจอกันเย็นนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันนะครับสองทุ่มตรงนะครับน้องๆคลิปนี้ลุงขอตัวไปทำงานก่อนนะครับแล้วเจอกันครับน้องๆสวัสดีครับ